Action เออหน้าคือกันเถอะ
เพื่อนเป็นมาเรื่องทองดี
ทองทองทอง ทองนี่เขาถ่ายรูปน้ำกันนี่
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วมาพี่มามาทอง
มามาทองมา เดี๋ยวเอาทองมานะถ่าย เอาเลย มีข้าวว่าอาบน้ำมาเป็น น้ำว่าอาบ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ
เออมอบมอบ มอบมอบเห็นเขามอบบ่ มอบ มอบมอบลง มอบลง มอบ อืมเออมอบ เออเดี๋ยวนะมอบ
ทอง
กินแมงวันเอ้า เอ้า หมอบลงเออเออเอออาปากไม่วันเข้าปากได้น่ะอืม อืม เดี๋ยว ท้องมาพี่
มาพี่มาพี่มาพี่อุ้ม เดินมาเดินมาเด้อ
มาเออเออเออเอาต้องต้องอุ้มที่ไรได้ป่ะดิเออเออ
เออ
อ่าประสานเพื่อนนั่นมาพี่มาพี่ มาเถอะเถอะเถอะจับไป ถอยถอย
มาเด้อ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  ทองบกล้ามาไกลเลย นอนแล้ว คุณชายเพชร เป็นจังได เป็นละอุกละอวยอยู่ติ โอ้ยสาวผมมา หืม ไปไกลเด้อ เสียบเถอะเนาะ ปากน้อยๆ มีหยาบตีทางใน ไป เด้อมาเด้อ อุ้ม นี่ก็แซ่บแห้งคือกัน เปลี่ยนบรรยากาศกินหญ้านอกบ้าน
ไป ไปเจ้าพัด
มามามา
ไปกินหมูไหมเลย
ตั้งคงตั้งคงขา
กินหมูไหมเลย
เพชรกับคงขาคือกัน ขึ้นบันไดเบิ่งหนึ่ง เอาลองเบิ่งลองเบิ่งขึ้นบันไดอุ้มสิขึ้นมองใด เลยเฮา ขึ้นบันไดเลย
ไปชมนะครับ
<laughs> เออ ว่าไป
มา มามา
ไปได้บ่เออ
เฮ้ยไปถูตัวอันนี้
ไปขึ้นบันไดขึ้นบันได
มา มา
เออ
ยังไง
เออ ขึ้นได้บ่กล้าขึ้นบ่
มา เห็นไหม
ขึ้นบันไดเด็กหน่อยขึ้นบันไดเออจังบ่เมื่อย ไป
มา มามา
อย่าไปถูบันไดเพิ่นเด้อบันไดหลุดเด้อนั่น
มา
เออ <laughs> ไปสีเสียวๆติฮะ เสียวๆก้าวสูงยาวๆเอา
หาอย่างเดิมอยากกินอย่างกัน
นี่ เราจะมากินหญ้านะคะ ไปแล้วเด็กหน่อย หาโลกกินหญ้าแล้วพุ่น หญ้าในหลุม หญ้ายาวดิในหลุมเอาจุกเอาเออ อย่าหักแต่ต้นไม้หลังคาเพิ่นจะเอาไว้พักกระเดา <laughs> หูมองกินพี่น้องเลยคุณ เออ หญ้านี่ตัวนี้ หญ้ากระสุน เออ ถึกยางรถนี่หัวเลยล่ะยางจักรยาน
อยู่อย่างงามซ้ำ
หญ้างามแล้วเราเอาเราเอาเลย
ทำไง
ท่านเมิดมากินอีกก้อน
ถอย
ถูโต๊ะขาดด้วยนั่น
โอ้ สองตัว มามามาจะไป มา
โอ้เสียงแกะปากไหมพี่น้อง คือแสบคักเนาะ
เอาไว้เป็นโฮมพอดีเลยต้นตะ
อืม
มาพี่มาพี่
ปลูกพอดีเลยเขาปลูกแล้ววะ
พี่พี่พี่
แม่นกเอามากินถิ่มลง ไปลงสู่สนามแล้ว ลงสู่สนามแล้ว
ไอ้หยาพี่ตะกี้
หญ้าคืองามอยู่คือบ่เป็นตากิน
มันบ่เห็น
เบิ่งพี่น้องลานแสดงเพิ่น เป็นตาลุดใส่หัวบ่ตั้งเส้น นี่เด่นนี่ยังลงมาอยู่เลยนี่ ปุ่นสองสามอัน <laughs> ยาน ยานนี่หยังยานเสียงไม้ ยานเฮ็ดหยัง
เสียงนก
ออกไปนี่ก็สิออกไปปุ่นติ
ขึ้นตกไปแล้วไป
ไป ไปแล้วเด็กๆ
โอ้ยจะกินเนี่ยมาอย่างดอกกินกระไรมา มามา
ท่านอยากไป
มา เอา
มันอยากเล่มอยู่
มา
พามาเที่ยวค่ะมื้อนี้
เออมามา ไป มา
ตะปูตะปู ไม่รุดตัวนี้ ไอ้ตาย่านแท้ ลมแห้งๆลมฝนบ่ได้เลยเนาะนี่ ลุ่นลุละลุละลงมา
หมดยาง เอ้าคุณฮุกผู้ใด
เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
หัวคนไม่ได้ มันไม่ได้ใช้งานเลย
หาเที่ยวค่ะเด็กหน่อย หาเลาะ ไปเลย เอาหมองนี่เป็นสาน้ำติ นี่นะสาน้ำที่จะว่าเจ้าใส่ใส่กุ้ง เอาหมองใดผู้ใดเนาะ
เอาหมุนมึง หมุนมึง ผู้ใดเพิ่นคุณเลย ซ่อมซ่อม เก็บไปเก็บไปงานอะไรเก็บ หมุนเลย เก็บ เก็บ เออเก็บ หมุน เก็บ หมุน หมุน หมุน
หมุน
หมุน หมุน เอา หมุน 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 หมุน
หมุนบ่ล่ะ
หมุน หมุนไป
ไปมามาเพชรเพชร เพชร โอ้เป็นสาน้ำตัวนี้เด้สาบัว มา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  มันเสียงหมาเขาเห่าบ่ โอ้ เสียงหมาเห่าแล้ว ย่านบ่ตัง
หมุน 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 มา เก็บ
เด็กๆนะคะ
เก็บ เก็บเลย เก็บ
โอ้ ปลากอไผ่หลายตัวนี่
หมุน หมุน หมุน
มามามา มา
เย็บหมุน เย็บหมุน หมุน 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 เออหมุนหมุนหมุน หมุน เออหมุน หมุนหมุน หมุน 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 หมุน
เก็บไปเก็บไปเอาไปไว้พุ่น
เก็บบนสูง บนสูง
เออ เอาไปไว้ให้เพิ่น อุ้มเก็บได้ เทียบเกยเลย
เก็บบน ลุง เด้อหัวหน้าหัวสูง หัวสูง ลุง ลุง เก็บ เก็บ เก็บบน เก็บบน ลุง มือไปยังไง สวัสดีเด้อมา
ไปเพชรโอ้ ถอย เอาเข้าซ่องเข้าซ่อง เข้าซ่องเข้าซ่อง น้องมิง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยว ใครก็ขออนุญาต โอ้ยนึกว่าแต่เป็นคลิปโอ้นึกว่าเป็นไร สวัสดีค่ะ